ฝนตกเมื่อเช้านี่เนาะ โอ้กบห้องวะ
ปลูกแบบง่ายๆเนาะ ตอนมันประมาณนี้ เสียบใส่เสียบใส่ แล้วมันแข็งรถเหยียบมันแน่นละ ยกล่อง ยกล่องสก่อนจะปลูกน้องบ่ยกล่องแล้วกัน ดินเอือดน้ำเอือด
อ้าวทักทายสบายดี มื้อนี้มาปลูกมันเนาะอยู่หน้าห้วย เมื่อคืนนี่ก็ฝนฝอยๆตกลงมา เริ่มไถได้แล้วนี่เริ่มสิมาปลูกแล้วปลูกเมื่อวานนี่เนาะ ตัวนี้ปลูกวานนี้ ยังด่านนั้นเนาะ ยังด่านตัวนี้นี่ ข้างหลังนี่เป็นยัง แถวสายแดดๆนี่ยังเบิดเนาะ หากเริ่มลงมาปลูกเมื่อวานนี้ อยู่หน้าห้วยเนาะด้านนั้นกันยัง ตัวต่อใหม่ด้านตอนนั้น พาคอกตัวนี้ไปเนาะคอกตัวพุทธ บนแสงแดดนะแต่ก็ยังท่านได้ปลูก โอ้ยแมง นี่หลายเนาะ ตอน นี่เนาะ เข้าร้านยังไปเอาพันมันอยู่หน้าดงมาเติมพอพันตัวนี้มัน สิบุพอนี่ก็ยังด่านนัด เมื่อวานนี่ปลูกแถวนี้เนาะ เออมันนี่ก็สิปลูกแถวโฮมนี่แหละได้ชำได้เงาเนาะ มัน อากาศก็แดดๆเมื่อคืนนี่เมื่อเช้านี่ก็ฝนตกเนาะดินก็ยังสุ่มอยู่นะ ยังสุ่มอยู่ ฝนตกเมื่อเช้านี่เนาะ โอ้กบห้องวะ อยู่ใกล้เนี่ยยังหลายเนาะเนี่ย แล้วก็เริ่มลงมาปลูกมือหนึ่งเนาะ มื้อนี้ก็มือที่สองก็ยังทันได้ปลูกฮักก็ลงมา สายๆได้แล้ว เมื่อเช้านี่ก็ฝนตกแน่เนาะ มันเลยลงมา พอดีสุ่มเนาะทางเทิงนี่พอดีดินสุ่มเลยพอดีงามปลูก แล้วนี่ก็สิปลูกง่ายอยู่เนาะเพราะมันเป็นดิน ทรายเฮาก็เน็บเน็บเน็บใส่เลย ยังคาแต่พันมันเนาะพันมันยังบุพอแล้วก็สิได้ เอาพันมันใหม่มาเติมอีกมาช้อนใช้อีก แถวนี้ แถวนี้ปีแล้วนี่มันบ่เป็นหัวปานใดเนาะที่แม่นมันเป็นห่มเป็นหยังบ่ แถวนี้ห่มหลายบ่หรือแนวใด บางปีนี่ก็ ไม้จำนวนหนึ่งก็เอาออกแน่แหละบาดนี้ก็ยังบ่หลวงหลายปานใดไม้ก็ห่มก็ยังห่มอยู่เนาะ แต่ด้านนั้นมันก็จะเป็นแคมห้วยเนาะ แคมห้วยเลาะลงมาพี่พี่ห้วย จนสอดใจสวนตอนนั้น หรือว่ากว้างพอสมควรเนาะตอนนี้ มันก็พูด ไปฮอดพุดแล้ว นั่นก็แคมห้อง เป็นห้องเป็นห้วยเนาะ โอ้ยแม่ง เอาบัดนี้ฮะก็สิไปตัดพันธุ์มันแล้วก็สิมาปลูก อาสิลองมาตัดจักลองเบิ่งเนาะตัดลำมันนี่นะ เอาจักตัดลองเห็นเขาเฮ็ดอยู่เนาะแต่ว่าบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเดี๋ยวสิมาลองเบิ่งว่ามันสิได้บ่หรือบ่ เดี๋ยวมาลองเบิ่งนำเขาเบิ่งก่อน เอาวันนี้เฮาก็สิมาปลูกมันเนาะ หลังจากที่ตัดไปแล้วทีนี้เอาจากตัดเนาะ ได้บ่หลายมันกันเนาะ ตัดเทื่อละน้อยเทื่อละน้อยเนาะมันอยู่แบบ บ่อนไผบ่อนลาว เดี๋ยวมาเบิ่งบอดปลูกนำกัน
ตอนการปลูกเนาะอันนี้มันเป็นดินดินผงเนาะดิน มูลดินทรายนี่ง่ายๆ เอาไปจับปักใส่ปักใส่เลย ที่ห่างกะนี่แหละเนาะ ปักใส่ ที่ละเงาที่ละเงา ไม่ได้ใส่คุกเนาะแต่ว่ามัน ยากในจังหน่อยแต่ก็มัน หลายๆ เอาทีเดียวสุดคลองเลย มีบนแข็งบนอ่อนเนาะ อันเดียวที่เรามาปลูก คลองใหญ่ก่อนเนาะใช้หมูหลายแล้ว ปลูกไว้พร้อมๆกันเลย ปลูกแบบง่ายๆเนาะ ตอนมันประมาณนี้แหละ แดดก็คือบอลแดด เห็นเสียงเนาะ
จ้า
เสียบใส่เสียบใส่ มันแข็งรถเหยียบมันแน่นละ ยกล่อง ยกล่องซะก่อนจะปลูกเนาะบ่ยกล่องแล้วมัน ดินเอือดน้ำเอือด ก็แถวนี้แข็งปลูกได้ มันตัวเก่า
มันเก็บก็หลายอยู่ บ่ได้เก็บ
บอนดินหมุนนมไข่แน่ บอนรถบุเหยียบปักได้ กลางแดดเนาะสิเที่ยงแหละ น้ำเลย
พอบ่
ถือว่าด้านข้างหน้านะแม่นยังบ่ทันได้ปลูกเนาะ แถวนี้มันจะเป็นน้ำอ่างแถว ตะหนานี่ บ่ฮู้ว่ามัน เป็นหัวบ่หรือบ่ เมื่อก่อนเนาะปีก่อนน่ะแม่น น้ำท่วมแถวนี้ พุ่นแหละมันแถวใดก็บองขาวๆพุ่นละ เขียนไปพุ่น นี่ก็เป็นห่มไม้ใหญ่เนาะ มันห่มแน่ แล้วปลูกเสานี่ นี่ละ ทางนี้ ที่ห่างก็ซ้ำนี่เลยเนาะเขาปลูก แล้วอีกสิสืบต่อบุแรงละ เมื่อวานได้หลายคนเนาะก็ได้หลายแน่ อีกบุแรงเนาะเขาร้านลงมาก็สิปลูกด้านนั้นละ ว่าไปเอาลำมันอยู่ดง ตอนนี้ก็สิมาโจพักเที่ยงกันซะก่อน แรงสืบต่อ ผ่านมามันเมื่อเนาะมื้อนี้ ปลูกก็บ่แล้วซ้ำ อากาศมันแดดร้อนหลาย อันนี้ก็ค่อยค่ำแล้วสิได้เลิกแล้วบัดนี้ มา เบิ่งผลงานเนาะมื้อนี้ เนี่ยด้านหลังนี่แหละแต่นี้ไปหาอันกกไม้อะเนาะ กกไม้ช่องกกนั้น อันนี้ สำหรับมื้อนี้ ตอนนี้ก็ได้อยู่นี่แหละฮอดกกแดงนั่นเนาะ บ่ทันแล้วยังอีกพุดเนาะ ยังหลายมื้ออยู่ดอก แต่ว่าอากาศมันร้อนหลายเนาะแต่ว่าเฮาก็มีห่มอยู่ก็ยังดีอยู่จักหน่อยเนาะ ถ้าว่าบ่มีห่มนี่ก็ สู้บ่ไหว อากาศแดดร้อน ฝนตกมันแห้งร้อนเนาะ
มื้อนี้แห้งฮ้อนแห้งเอา แต่ว่าแถวนี้มันว่าสิขึ้นห้านกกนี่บ่ได้ขึ้นเนาะมันเป็นอุ่มเป็นเขาอยู่ จะเป็นได้ละ แต่ว่าสิบ่ได้หัวคือปีก่อนเนาะ นี่บรรยากาศค่อยค่ำเลยแหละ เฮ็ดได้ น้อยหนึ่งเนาะ ตะแลงนี่ อันนี้นี่แหละ
มันไม่ไปใช้ว่าขนาดพอบ่
อ่า อันนี้นี่เนาะมันลุบตัวนี้ก็ลุบน้ำ ตัดคลองนี่ลุบน้ำให้มันไหลลงไปพุด แห้งเลยเนาะแดดมื้อเดียวนี่ฝนตกช่องชะมือ หน้าดินนี่ ฮักกระแดด วางสายๆนี่เนาะ แต่ว่ามื้อเช้านี่ก็ตกอยู่แต่บ่แห้งพอดีดินสุ่มดินหยังเนี่ย แต่มาเบิ่งตอนแรกเนี่ยแดดออกแล้วแห้งกันหมดแล้วเนาะ อ่าสำหรับมื้อนี้ก็จบเพียงส่ำนี้เนาะสิได้ไปตัดไม้เสาอยู่ หัวผายนั้น มื้อนี้เอาอัน จักมาตัดละมันแล้วก็สิไปตัด ไม้เฮ็ดเสาเลยไม้แดงล่มเนาะ อ่าเป็นจังได๋ก็ฝากติดตามผลงานมื้ออื่นเนาะว่าสิ ฮอดไสจะสิได้มาบ่ได้มาเนาะเบิ่นเพราะว่ามีดองอยู่บ้านบางทีก็อาจจะไปดองเขา อ่าเป็นจังได๋ก็ฝากติดตามกันเด้อ